จะส่งไปให้แม่ดู วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ย่านรังสิต สอง Dcondo Hideaway ใกล้มอธรรมศาสตร์รังสิตเพียง หนึ่ง กิโลเมตร สะดวกสบายด้วย facility ครบครัน สวนสระ จิม Working Space ลงตัวมาก ๆ ครับ และยังมี shuttle bus ที่พร้อมให้บริการทุกวัน พูดไปก็คงไม่จบง่ายๆ ตามผมมาดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์วรุษครับ เจอกันอีกแล้วกับ Look Life Around นะครับ ช่องทางที่จะพาคุณไปดูการใช้ชีวิตและไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สาม แล้วกับ One Day in Condo นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Dcondo Hideaway รังสิตนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็น low rise แปด ชั้นนะครับ แล้วก็มีความ private สูงมากๆ วันนี้แบงค์ก็เลยจะมาลองดูนะครับว่าที่นี่เขาจะ private มากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ ตรงโปร่งสบาย ไปกันเถอะ เข้าไปกันดีกว่า ฉันจะนอนทั้งวัน สวัสดีจ้า Elden Ring ใจเย็น ใจเย็น ไอ้หนุ่ม เดี๋ยว เดี๋ยว กูจะตายแล้ว ขอปั๊มยาแป๊บ ปั๊ม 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 อย่าพึ่ง ใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูตาย ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันเหนื่อย
<laughs> ก็ควรเหนื่อยปะ ไปทำงานได้แล้ว
เอาเลยไหมครับ เอานะ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในห้องขนาด สามสิบสอง ตารางเมตรนะครับ ซึ่งเป็นห้อง Type วัน Bedroom นะครับ ที่จะมาพร้อมกับ หนึ่ง ห้องนอน แล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความพิเศษของห้องนี้กันครับว่ามีอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างครับกับห้องขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร ชอบกันไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ด นาทีนะครับ หิวไหม ถ้าหิว เดี๋ยวแบงค์จะพาทุกคนไปกินของดีกัน ก่อนที่จะไปหาอะไรทานมาช่วยผมซักผ้าก่อนครับสำหรับใครที่อยากเหลือพื้นที่ระเบียงห้องไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่น ไม่อยากแชร์พื้นที่เครื่องซักผ้า ที่นี่ก็มีส่วนกลาง laundry ไว้ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ ผมคนนึงแหละที่ชอบให้เหลือพื้นที่ของห้องเราไว้เยอะๆ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผม ผมจะเลือกมาใช้บริการที่นี่ตรงนี้ครับ อ่ะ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 หิวแล้วใช่ไหมล่ะ ระหว่างรอซักผ้าผมขอสั่งพิซซ่านะครับวันนี้เราจะกินกันให้สนั่นทุก อี พี จนกว่าจะมี Sponsor อาหารเข้า ล้อเล่นนะครับ แต่ว่าเข้าได้เพราะว่ากินอร่อยแล้วก็ขายเก่งด้วย ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ อ่าไรเดอร์มาแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ได้จ้างแต่เราหิว ถ้าวันไหนที่เขาเห็นก็อยากให้รู้ว่าเราอยากให้จ้างนะครับ เชื่อผมอ่ะอืม อิ่มแล้วครับ ใครเขาโทรมาเนี่ย โอ้ ฮัลโหลครับ พี่ศิวะ จะมา อ๋อ จะมาถึงประมาณบ่ายๆใช่ไหมพี่ ได้ครับได้ เดี๋ยวเรานัดทำงานกันในวันนี้ใช่ไหม โอเค ถ้ายังไงพี่ถึงแล้วเดี๋ยวพี่โทรมาหาผมแล้วกันที่ พี่รอที่ล็อบบี้แล้วกันเดี๋ยวผมลงไปรับ ได้ได้ครับ โอเคครับ โอเค บ๊ายบายพี่เจอกันครับ ครับ สวัสดีครับ พอดีพี่โทรมาครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปนัดทำงานตอนบ่ายโมงกันที่คลับเฮาส์ของทางโครงการนะครับ ไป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  ก็ระหว่างที่รอพี่ศิวะนะครับ ก็ต้องพูดเรื่องทำเลนิดนึงเนาะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ความ private นะครับ แต่เขามีเรื่องของทำเลที่ดีด้วยนะครับ โดยที่ที่เนี่ยเขามี shuttle bus นะครับ ซึ่ง shuttle bus เนี่ยจะออกตั้งแต่ เจ็ดโมงไปถึง สี่ทุ่ม โดยที่ทุกรอบเนี่ยจะเริ่มทุกๆ สามสิบ นาที โดย location ของที่นี่นะครับเขามีมอธรรมศาสตร์ที่อยู่ห่างจากที่นี่เนี่ย
เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรครับ
รวมไปถึงมีฟิวเจอร์พาร์คที่ขับรถไปแค่ สิบ นาทีก็ถึงแล้ว ยังมีมอกรุงเทพด้วยนะครับที่อยู่ห่างไปแค่ สี่ กิโลเมตร รวมไปถึงมีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่อยู่ห่างไป สองจุดหก กิโลเมตร โดยรวมแล้วเนี่ยที่นี่มีองค์ประกอบที่ครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยหรือว่าโรงพยาบาล หรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า เอ้า พี่ศิวะน่าจะถึงแล้วนะครับ ฮัลโหลครับพี่ ถึงแล้วเหรอครับ ใช่ผมนั่งรออยู่ตรงล็อบบี้ครับ โอเคครับ พี่เดินมาได้เลยครับ ครับ อันนี้เมื่อเช้าแบงค์เล่น พี ห้า Elden Ring รู้ไหมเมื่อเช้าแบงค์หวดบอสเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าแม่งจะตาย ก็ได้แหละ ก็ฆ่าได้ แต่ว่ามันมันไม่ได้ของอะโอเค เดี๋ยวเราไปฟิตเนสกันพี่ เชิญเลยครับ
Close the blinds slow. Come real close and drop, drop, drop it low. My baby and I, huh, we have the best time. Lights, gloves, action, hold up. Rewind, screw all of my other plans. I call up all of my friends and tell them, look, understand. I'm with my baby. Baby, this is romance. Now let me steal a dance. And let's just chill at home. And let's switch off the phones. And let's just pop and sway. Now that's straight classy, babe. We celebrate today. Clank. Babe, it's Saturday night. Alright, we gonna do it right. Let's do it right. Close the blinds slow. Babe, close the blinds. Come real close and drop, drop, drop it low. I'm with my baby. Drop, drop, drop it low. I'm with my baby. I'm with my baby.
Good morning ครับทุกคน เมื่อคืนแบงค์นอนสบายมากเลยนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับ One Day in Condo อี พี นี้ครับ ในส่วนของแบงค์เนี่ย แบงค์ต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยมีความ private แล้วก็องค์ประกอบของเขาเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ในส่วนของเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยตอบโจทย์การใช้ชีวิตและไลฟ์สไตล์มากแค่ไหนครับ แบงค์เนี่ยเลือกมาแล้วนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้ก็คือ best three choice ที่แบงค์จะใช้ ข้อแรกที่แบงค์รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยตอบโจทย์การใช้ชีวิตของแบงค์มากที่สุดเลยก็คือเรื่องของฟิตเนสครับ เมื่อวานแบงค์ได้ไปลองเล่นฟิตเนสใช่ไหมครับ แล้วรู้สึกว่า เขามีเครื่องให้ตั้งแต่หัวไหล่ยันขาเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่เป็นสายออกกำลังกายเนี่ยก็น่าจะชอบเหมือนแบงค์แน่ๆว่าข้อนี้เนี่ยจะต้องเป็น number one นะครับ ในข้อที่สองเนี่ยแบงค์รู้สึกว่าเรื่องของลานวิ่งแล้วก็ตัวสระว่ายน้ำเนี่ยเขาค่อนข้างจัดเต็มให้มากๆ เพราะว่าลานวิ่งของเราเนี่ยสามารถวิ่งวนเป็นวงกลมได้ แล้วก็มีพื้นที่ที่ใหญ่ รวมไปถึงตัวสระว่ายน้ำที่มีสองสระแล้วก็ยาวด้วยนะครับ ในข้อที่สามที่แบงค์รู้สึกว่าที่นี่ตอบโจทย์ของแบงค์เนี่ยเอาจริงๆก็เลือกยากเหมือนกันนะ แต่ว่าแบงก์ก็คงจะต้องเลือกให้ห้อง living room นะครับ เพราะว่าห้อง living room เนี่ยมันสามารถจุคนได้ตั้งแต่ สิบแปด ไปจนถึง ยี่สิบห้า คนเลยนะครับ รวมถึงมีพื้นที่ area เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น indoor outdoor นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดที่แบงค์ชอบที่สุดเลยนะ ก็คือมันเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็นคุณก็สามารถเข้าไปที่นี่ได้ ดังนั้นแล้วนะครับ เพื่อนๆเนี่ยถ้ามีข้อไหนที่ชอบเป็นพิเศษก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับ One Day in Condo อี พี นี้เนี่ยน้องแบงค์ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แบงค์ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครที่อยากให้แบงค์ไปลองใช้ชีวิต One Day in Condo ที่ไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยแบงค์ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แหม่ ชอบที่นี่มากเลยนะครับ เพราะว่ามันนอนสบายจริงๆ <laughs> บรรยากาศมันดีมาก แต่ว่าเราคงต้องจากกันเท่านี้แล้วแหละ